ชูสละครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ยูฟ่าเก้าห้าห้าลุ้นมันครบทุกลีก แอดไลน์มาเลยที่ แอท ยูฟ่าเก้าห้าห้า ลิงก์อยู่ที่ First Comment เลยนะครับ ชูสละครับทางการบอลหมัดคว้าเอวานินซอนทุบสถิติค่าตัวสูงสุดของสโมสร เดเชลี่บอลหมัดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศคว้าตัวเอวานินซอนกองหน้าชาวบราซิเลียนของ เอฟ ซี ปอร์โตมาร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงเป็นสถิติของสโมสรที่จำนวน สี่สิบจุดสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาทซึ่งแบ่งเป็นค่าตัว สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาทบวกกับโบนัสตามผลงานอีก แปดจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีค้าแข้งกับ เอฟ ซี ปอร์โตนาน สี่ ปีลงสนามไป หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นัดยิงไปทั้งหมด หกสิบ ประตูซึ่งนิวเบรกประธานบริหารของบอลหมัดกล่าวว่าเอวานินซอนเป็นกองหน้าที่หลายทีมอยากได้ตัวการที่เราคว้าตัวมาร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงเป็นประวัติศาสตร์ของทีมแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาทีมฤดูกาลที่แล้วเขายิงไป ยี่สิบห้า ประตูบางลูกยิงในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเราจึงเชื่อว่าประสบการณ์และความสามารถที่เกินอายุของเขาจะช่วยให้ทีมของเราไปได้ไกลอย่างที่คาดหวังไว้ทั้งนี้เอวานินซอนจะได้สวมเสื้อหมายเลขเก้าที่ว่างลงหลังจากที่โดมินิกโซลันกี้ย้ายไปร่วมทัพท็อตแนมฮอสเปอร์ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ จูสละครับทางการกระเดือทองท็อตแนมฮอสเปอร์แถลงคว้าโอโดแบร์จากเบิร์นลี่ ท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมแกร่งจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแถลงคว้าตัวปีกหนุ่มวิลสันโอโดแบร์มาจากเบิร์นลี่ทีมในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเซ็นสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า และจะได้เสื้อแข่งเบอร์ ยี่สิบแปด รายงานเพิ่มเติมจากกูรูซื้อขายนักเตะอย่างฟาบริซิโอโรมาโนระบุว่าแค่น้ำหอมมีค่าตัวที่สเปอร์การันตีจ่ายคือ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ส่วนเสริมตามเงื่อนไขและผลงานความสำเร็จอีก ห้า ล้านปอนด์และส่วนแบ่งจากการขายในอนาคตอีก สิบเปอร์เซ็นต์ การตรวจร่างกายที่ลอนดอนลุล่วงและก็ชูเสื้อเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยโดยโอโดแบร์เป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงก่อนย้ายไปอยู่ทัวร์สในปี สองพันยี่สิบสอง ทำไป สี่ ประตูจากการลงเล่น สามสิบสอง เกมจนเข้าตาเดอะคลาเลสดึงมาร่วมงานในยุคของอดีตเฮดโค้ชแวงซองกองปานีโดยภาพรวมผลงานในถิ่นเทิร์ฟมัวปีแรกคือ สามสิบห้า นัดจากทุกรายการทำไป ห้า ประตูและยังมีดุริกีติดทีมชาติฝรั่งเศสหลายชุดส่วนเวลานี้เตะอยู่ในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด สำหรับโอโดแบร์ถือเป็นแข้งคนใหม่รายล่าสุดที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ดึงมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากยังมินฮยอก ลูคัสเบิร์กวาว อาชีเกร และก็โดมินิกโซลันกี้นะครับ ชูสละครับทางการแมนยูต่อสัญญาบรูโน่ยาวถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด บรูโน่ แฟร์นันด์สกองกลางกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรยาวถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด อย่างเป็นทางการแล้วโดยมีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีกหนึ่งปีด้วยทุกคนรู้ดีว่าผมมีความหลงใหลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากเพียงใดผมเข้าใจถึงความรับผิดชอบและความสำคัญในการสวมเสื้อตัวนี้รวมถึงระดับความทุ่มเทและความปรารถนาที่จำเป็นในการเป็นตัวแทนของสโมสรที่เหลือเชื่อแห่งนี้ผมมีช่วงเวลาที่พิเศษมากมายที่นี่การพูดคุยกับผู้บริหารและผู้จัดการทีมแล้วชัดเจนว่าทุกคนมุ่งมั่นแค่ไหนในการต่อสู้เพื่อถ้วยรางวัลผมมองเห็นอนาคตที่สดใสและผมยินดีจะนำทีมก้าวไปข้างหน้าบรูโน่กล่าวหลังจากขยายสัญญานะครับสำหรับในช่วงซัมเมอร์นี้มิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสตกเป็นข่าวการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องท่ามกลางความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกและก็ทีมในซาอุดิโปรลีกสำหรับบรูโน่เคยคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรมาแล้วสามสมัยนับตั้งแต่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ โดยตลอดระยะเวลา สี่ ปีครึ่งที่ถิ่นโอลด์ทรัฟเฟิร์ดเขาลงสนามไปแล้ว สองร้อยสามสิบสี่ นัดในทุกรายการยิงไป เจ็ดสิบสาม ประตูกับอีก ห้าสิบหก แอสซิสต์ ชูสละครับทางการมาโกรอยเซ็นซบ แอล เอ Galaxy มาโกรอยส์อดีตสตาร์ของบรูเซียดอร์ทมุนด์เซ็นสัญญาเป็นแข้งใหม่ของลอสแองเจลิส แกล็กซี่ด้านผู้บริหารของ Galaxy ปลื้มที่ได้นักเตะระดับโลกมาร่วมทีม แอล เอ Galaxy ทีมชื่อดังจากศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ประกาศสัญญาคว้าตัวมาโกรอยส์กองกลางตัวรุกชาวเยอรมันอย่างเป็นทางการแล้วดาวเตะวัย สามสิบห้า ปีเซ็นซบ แอล เอ Galaxy ในรูปแบบของฟรีเอเจนต์หลังจากที่เขาหมดสัญญากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยเจ้าตัวสัญญากับ Galaxy เป็นเวลา สอง ปีครึ่งหรือจนกระทั่งจบซีซั่น สองพันยี่สิบหก มาโกรอยส์เป็นผู้เล่นระดับ World Class ที่มีผลงานโดดเด่นในการแข่งขันระดับสูงเขาผ่านเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงมาแล้ว สอง ครั้งและเคยทำศึกฟีฟ่าเวิลด์คัพกับทีมชาติเยอรมันมาแล้ววิลคันส์ผู้จัดการทีมทั่วไปของ Galaxy กล่าวปัจจุบัน แอล เอ Galaxy รั้งตำแหน่งจ่าฝูงของตารางคะแนนฝั่ง Western Conference โดยมี สี่สิบเก้า แต้มจากการลงแข่ง ยี่สิบหก นัดนำ Los Angeles เอฟ ซี ทีมคู่แข่งร่วมเมืองอันดับสอง สอง คะแนนแต่ Galaxy ลงแข่งมากกว่า สอง นัด ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม